เอาละครับ ต่อไปก็เป็นโจทย์ข้อที่ สิบเอ็ด ของเรื่องสมดุลกล ชุดที่หนึ่งนะครับ เรามาดูเลย ก็บอกว่าตามรูปนะครับ กำหนดให้ W เนี่ยนะครับเป็นน้ำหนักนะครับ และ P เป็นแรงดึงทำให้ระบบเนี่ยสมดุล นะ จงหาขนาดแรง P ในกรณีนี้นะครับ เป็นเท่าเป็นเท่าใดนะครับ ให้ตัวเลือกมา เราดูเลยครับว่าถ้า โจทย์บอกว่าสมดุลนะครับ เราก็เช็คเรื่องแรงใช่ไหมถ้าเกิด ในกรณีแบบนี้นะครับ ดูนะครับ เชือกเส้นนี้ นะครับ ผูกกับมวลใช่ไหมผูกกับมวล W โทษ ผูกกับน้ำหนัก W เนี่ยครับ ขึ้นไปแล้วก็คล้องผ่านรอกออกแรงดึงตรงนี้ P นะครับ เนื่องจากว่าเป็นเชือกเส้นเดียวกันนะครับ เราจะมองว่ามีแรงตึงมีค่าเป็นไงเท่ากันนะครับว่า ถ้าที่รอกนะครับ ออกแรงดึงลงแบบนี้ P นะครับ ฝั่งนี้แรงดึงลงก็ P เหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามองที่ก้อนน้ำหนัก นะครับ W เนี่ย ก็จะมองว่าเชือกเส้นนี้ก็จะมีแรง ตึงทิศขึ้นนะครับ มีขนาดเป็น P เหมือนกัน โอเคนะครับ ต่อมา มาดูที่รอกตัวนี้ รอกตัวนี้นะครับ เสมือนว่ามีแรงดึงลงมานะครับ มีแรงดึงลงมาเนี่ย นะครับ ทั้งหมดอยู่ เอ่อ สอง พี ถูกไหมครับ ทั้งหมดอยู่ สอง พี ดูจากรูปนะครับ รอกตัวนี้ดึงลงมา P นี่ก็ดึงลงมา P เหมือนกัน ถูกไหมครับ มันทำให้เส้นนี้ จะมี แรงเท่ากับ สอง พี ถูกไหม สอง พี ซึ่งนะครับทำให้ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีแรงดึงลงมา ดึง มองให้รอบตัวบนนะ ก็เปรียบเหมือนมีแรงดึงลงมา สอง พี ถูกไหมครับ ถ้าดูที่ก้อนน้ำหนัก W ก็จะมีแรงขึ้นนะครับ เท่ากับ สอง พี เหมือนกัน นั่นหมายความว่าถ้าพวกเรามองที่ก้อน W อย่างเดียว นะครับ มีแรง มีแรงดึงลงมา W อยู่แล้ว แล้วก็มีแรงดึงขึ้นนะครับ ทางขวาคือ P ทางซ้ายนี่คือ สอง พี นะครับ ทำให้เราสรุปว่า แรงขึ้นเท่ากับแรงลงก็คืออะไร สอง พี บวก P เท่ากับ W หรือหมายความว่า สาม พี เท่ากับ W นั่นหมายความว่า P ของเราก็คืออะไรครับ W ส่วน สาม นั่นเอง ถูกไหมก็ตอบข้อที่สอง ถูกไหมครับ อันนี้ง่ายๆเนาะ ต่อมาดูข้อ สิบสอง ครับ สิบสอง เขาบอกว่า มีมวลสองกิโล ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมนะครับวางอยู่บนมวล ศูนย์จุดสาม กิโลกรัม หนึ่งรูป แล้วก็ มวลด้านบนเนี่ยครับผูกติดกับเชือกเบาคล้องผ่านรอบไม่มีความฝืด นะครับปลายข้างหนึ่งถูกกับมวล M ก้อนนี้นะครับมวล M ก้อนนี้ นะ จะหาว่า M มีค่าน้อยที่สุดกี่กิโลกรัมจึงจะทำให้มวล ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมเคลื่อนที่ กำหนดสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสทุกคู่คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง โอเค เพราะฉะนั้น มาดูที่ก้อน M ก้อนนี้นะครับก็จะมีแรงดึงลงเป็น นะฮะ แรงดึงลงก็จะเป็น แรง เอ็ม จี ถูกไหม แรงตึงเชือกตัวนี้เราก็ให้เป็นแรง T ไป นั่นหมายความว่าถ้าเรามองที่ M นะครับ ถ้าเราคิดที่มวล M M เล็กจะได้ว่า T เท่ากับ M เล็ก G ถูกไหม ต่อมา เรามาดูที่มวล ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม มีแรงอะไรกระทำบ้าง หนึ่ง มวล ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมเนี่ยนะครับ ถูก ผูกติดกับเชือกนะครับเชือกตัวนี้ตึงที เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองที่จุดสองกิโลกรัมแรงตึงทีก็วิ่งไปทางขวาถูกไหม เพราะฉะนั้น แรงดึงไปขวาก็จะคือแรงที และ นะครับ มีผิวสัมผัสนะครับอยู่ตรงนี้ ถูกไหมระหว่างมวลสองก้อนนี้เกิดมีผิวสัมผัสก็ต้องมีแรงเสียดทาน ถามว่าแรงเสียดทานแบบไหนคำตอบคือว่าเนื่องจากกล่องจุดสองกิโลกรัมเคลื่อนที่ไปทางขวาใช่ไหมครับเพราะเพราะมีแรงตึงที ทำให้มีแรงเสียดทานเคลื่อนที่ไปซ้ายครับ F ถูกไหม F ทีนี้ F ก็ต้องใช้ตัว แรงปฏิกิริยานะครับอ่ามันจะมีแรงดึง ลงมาคือแรง เอ็ม จี ของมวล ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณ สิบ ก็ได้ สอง นิวตันถูกไหม แล้วก็มีแรง N แรงปฏิกิริยาโอเคนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรามองที่ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม ก้อนบนก็จะมีแรงสองแรงนะครับ คือ แรง T เท่ากับ แรง F นั่นเอง แต่ T เราก็คือ เอ็ม จี ตัวนี้ถูกไหมเราหามาแล้วตอนแรกก็แทนลงไปครับเป็น เอ็ม จี เท่ากับ F ก็คือ mu n M G คือสิบครับ แล้วมิวก็คือ มิวก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณ N N คืออะไร M คือ เอ็ม จี จากรูปมันจะบอกเลยครับว่า N เท่ากับ สอง นิวตัน นี่คูณสองเข้าไป ใช่ไหม ก็ได้ M คูณสิบถูกไหมครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ M ก้อนเดียวก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ หารด้วยสิบ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ กิโลกรัม โอเคนะครับ ตอบข้อหนึ่งไปเลย ต่อมา อันนี้ข้ออะไรฮะ อันนี้ข้อ สิบเอ็ด ต่อมาข้อ สิบสาม สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ต่อไป สิบสาม แป๊บหนึ่งนะครับ สิบสาม นี่นะครับ สิบสาม สิบสาม บอกว่า ทรงกลมมวล สิบ กิโลกรัมนะครับ แขวนด้วยเชือกเบานะครับ ติดกับกำแพงลื่น ก็ไม่คิดแรงเสียดทานเนาะ อยากทราบว่าแรงตึง นะครับ มีค่าเท่าใด อันนี้ซึ่งนี่คือเชือกนะครับที่ผูกไว้นะครับ ก็ต้องมีแรงตึง มีแรงอะไรกระทำบ้างหนึ่งแน่นอนครับ มีแรงตึง T ใช่ไหม แรงตึง T นี่นะครับ แรงตึง T แล้วก็แรง เอ็ม จี ถูกไหม แรง เอ็ม จี จากนั้น เนื่องจากว่ามวลก้อนนี้นะครับ ไป เอาง่ายๆครับ ไปกดกำแพงอยู่ กำแพงก็ตอบโต้ใช่ไหม เป็นแรงปฏิกิริยาของกำแพง ก็คือแรงเอาตัว N ก็ได้เนาะ ตัว N แรง N นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปคือแตกแรง T ใช่ไหม เพราะ N กับ เอ็ม จี มันอยู่ บนแกนเรียบร้อย N ก็อยู่แกน X นะครับ เอ็ม จี ก็อยู่แกน Y T ตัวเดียวต้องแตก แตกขึ้นมานี่ นะครับ ตรงนี้ สามสิบ นี่ก็ สามสิบ ด้วย นะครับ ก็แตกนี้ได้ T T cos สามสิบ นะครับ แล้วก็แตกขึ้นไปนี้ก็เป็น T sin สามสิบ ใช่ครับ แล้วก็พิจารณาตามแกนไปนะครับ เช่นแกน x ก็จะได้ว่า n นะครับ เท่ากับ t sin ใช่ไหม เพราะว่า n เนี่ยชี้ไปทางขวา t sin พุ่งไปทางซ้ายนะครับ แกน x ก็ แรงซ้ายกับแรงขวาก็ ตอบได้เลย ต่อมาแกน y ก็ t cos สามสิบ เท่ากับ mg ทีนี้ mg เรารู้ค่าเราเติมเลยนะครับ m คือ สิบ mg ก็คือ ร้อยนิวตัน แล้วเราอยากได้แรง t ครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาคิดเฉพาะ แกน y ก็ได้ครับ เพราะ cos สามสิบ เรารู้ mg เรารู้ t หาได้ครับ ก็ได้ t cos สามสิบ เท่ากับ mg t cos สามสิบ รูทสามส่วนสอง เท่ากับ mg คือ หนึ่งร้อย นะครับ เพราะฉะนั้น t ก็เท่ากับเอาสองขึ้นไปคูณก็เป็น สองร้อย หารด้วยรูทสาม ใช่ครับ ก็ตอบข้อสี่ โอเคเนาะ ต่อมา สิบสี่ ครับ เอาให้หมดเลยเนาะ ส่วนนี้ครับ สิบสี่ มวล สิบ square root สามนะครับ มวล สิบ square root สาม นะครับ เท่ากัน สอง ลูก นะครับ วางบนแท่งสามเหลี่ยมลื่นนะครับ ผูกติด แล้วก็ไอ้มวลทั้งสองเนี่ยผูกติดด้วยเชือกเบา นะครับ จงคำนวณหาแรงตึง T ทีต้านี่ สามสิบ นะครับ เอ่อ เนื่องจากว่ามวลเท่ากันนะครับ มวลเท่ากันวางบนพื้นเอียงที่เอียงเท่ากันอีก เพราะฉะนั้น เราหาแรงตึง T เราก็คิดที่ก้อนใดก้อนหนึ่งก็ได้ครับ นะครับ เอ่อสมมติว่าครูสนใจก้อนขวาเนี่ยนะครับ แรงตึง T สมบัติมันว่าถ้าเรามองที่ก้อนไหนมันจะวิ่งออกจากก้อนนั้น ถ้าเกิดครูมองที่ก้อนขวาแรงตึง T ก็ลากไปทางขวาใช่ไหม แรงตึง T นะครับ เดี๋ยวนะครับขอลบสีนี้ละเอาสีที่มันแจ่มๆเราก็จะเอา สีแดงเลยนะครับ มองที่ก้อนขวาครับแรงตึง T ก็ลากไปเลย T อ่ะ ทีนี้ มีมวลมาให้ก็ต้องมีน้ำหนักตกทิ้งดิ่งแน่นอนใช่ครับ เอ็ม จี ใช่ แล้วก็มวลกดทับพื้นเอียงพื้นเอียงก็ตอบโต้ครับเป็นแรง N แล้วตั้งฉากกับพื้นเอียงใช่ไหม เป็นแรง N มุมนี้ ก็คือมุม ทีต้าใช่ครับทีต้า ต่อแนวขึ้นไป นะครับตรงนี้ก็ได้ทีต้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะมองแกนแบบนี้ครับว่า ตั้งแกนปกติเลยแกนนอนคือแกน x แนวดิ่งคือแกน y เพราะฉะนั้น เอ็ม จี อยู่แนวดิ่งเรียบร้อยแล้ว อยู่หรือว่าอยู่บนแกน y เรียบร้อยแล้วแรงตึงแรงตึง T ก็อยู่บนแกน x เรียบร้อยเหลือ n อย่างเดียว ก็แตก n ครับ แตก n เอาละ ตรงนี้ก็เป็น เอา n มาอยู่บนแกนนี้ก็เป็น n cos theta ลาก n มาตรงนี้ก็เป็น n sin theta ถูกไหมครับ ทีนี้คิดแยกแกนเลยครับ เป้าหมายเราคือหาแรงตึง T นะครับ แรงตึง T เนี่ยอยู่บนแกน x ก็ดูแกน x ก่อน แกน x มีแรงเกี่ยวข้องอยู่สองแรงคือ T กับ n sin นะครับ ตัวหนึ่งไปซ้ายตัวหนึ่งไปขวาก็จบเลยได้เลยครับว่า T เท่ากับอะไร n n sin theta ถูกไหม n sin theta สมการหนึ่ง ต่อมาแกน y ก็ได้ แกน y n แตกแล้วเนาะ แกน y คือ n cos theta เท่ากับ mg นะครับ แรงขึ้นเท่ากับแรงลง เพื่อความสวยงามนะครับครูจะเขียน mg ฝั่งนี้ เท่ากับ n n cos theta เป็นสมการสองนะครับ ครูก็จับหนึ่งเนี่ยตั้งแล้วหารด้วยสองเลยนะครับ เพราะว่าต้องการหา t เนาะ จะได้ตัด n ออกไป ก็เป็น t ส่วน mg เท่ากับ n sin theta หารด้วย n cos theta ครับ n ตัด n ไปเห็นไหมครับ เนี่ยจะได้คิดได้ง่ายขึ้นเนาะ n ตัดไป t ก็ต้องการหาครับ mg เรารู้ไหม รู้ครับ mg เนี่ย m คือสิบรูทสาม พอคูณ g เข้าไปคือสิบ ก็เป็นสิบรูทสามคูณสิบก็ได้ สวยๆเลยครับ หนึ่งร้อยรูทสาม เท่ากับ sin ส่วน cos ก็ปรับเป็น tan ถูกไหม tan theta ก็คือ tan สามสิบองศานั่นเอง อ่ะ ลบมานะครับตรงนี้ t ก็ได้ t ส่วน หนึ่งร้อยรูทรูทสามแทนสามสิบนะครับ ก็คือ หนึ่งส่วนรูทสามนะครับ แทนสามสิบ หนึ่งส่วนสาม อันนี้มีรูทสามสองฝั่งเลยนะครับ เป็นตัวหารทั้งคู่ก็ตัดทิ้ง โอ้สวยสวยสวยได้ t เท่ากับอะไรครับ t เท่ากับหมดแล้วครับรูทสามหมดแล้ว เอาร้อยขึ้นมาคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งร้อยนิวตันตอบข้อที่หนึ่งเลย โอเคนะครับ ต่อมา มีอีกไหมในหน้านี้ มีนะครับเพราะสำหรับคลิปนี้ครูก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่อีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเคครับ